ถึงพระตำหนัก มายืนอยู่ หน้า ห้อง คืนนี้ จะต้องมาฆ่า เป็นเพชฌฆาต ใจกล้า ไม่มีใครมา ขัดข้อง เมื่อถึงเวลา วาระ ตายเถิด นะไอ้ชาเวลอง มึงจะจู่เลย มึงตายเฉาลง
หยุดนะ พระองค์ มีคนรอบปลงพระชนเนี่ยค่ะ
อย่านะ
จับตัวคนร้าย
ทหารประจำวังทุกคน ปิดประตูเมืองบัดนี้มีคนลอบปลงพระชน องค์พระมหากษัตริย์ชเวลอง ทหารประจำวัง ปิดประตูเมือง มีคนลอบปลงพระชน องค์พระมหากษัตริย์ชเวลอง
จับตัวคนร้ายให้ได้ เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะตามไปเสมอยอ อีมินยอง
หมายความว่าอย่างไร ผมฉันไม่เข้าใจเลยพี่ค่ะ
มินยอง มึงทำแบบนี้ทำไม มึงคิดจะฆ่ากูอย่างนั้นเหรอ ทำไมวะ ทำไมทำกับกูแบบนี้
ผมฉันยิ่งไม่เข้าใจใหญ่
มึงเลิกโกหกได้แล้ว หลักฐาน ก็เห็นอยู่คามือ ว่ามึง คือฆาตกรร้าย ที่คิดจะฆ่ากูทเวหรอ
ขอเดชะพระองค์ท่าน เมื่อหม่อมฉันมินเยิงรู้ความจริง ว่าเปลวขยี้คือสมบัติของพระองค์ท่านชเวรอง หม่อมฉันเป็นบ่าว ก็ไม่สามารถที่จะรับไว้ได้ เดินทางเข้าสู่วังหลวง เพื่อต้องการคืนนางสู่มือพระองค์ท่านชเวรอง แต่ในระหว่างทาง หม่อมฉันพบกับชายคนหนึ่ง ชนหม่อมฉันจนเสียหลัก และก็มอบของทั้งสองสิ่งนี้ให้ ผมฉันไม่รู้เรื่องจริงๆพี่
มึงเลิกโกหกได้แล้ว ยิ่งมึงพูดแก้ตัว ยิ่งทำให้กูช้ำใจ ที่ผ่านมามึงรู้ดี ว่ากูชเวลองรักมึง เปรียบเสมือนมึงคือพี่ชายแท้ๆของกู
ผมฉันไม่รู้เรื่องจริงๆ
มึงอยากได้อะไร กูชเวลองยอมให้มึงทุกอย่าง แม้กระทั่งหัวใจของกู กูก็ยอมยกให้มึง และถึงเวลานี้ มึงยังต้องการอะไรอีกวะ
โปรดเถอะผมฉันไม่รู้เรื่องจริงๆเพียง
เอาเถอะ ในเมื่อตอนนี้ ความรัก ความเคารพที่เคยมี มันไม่เหมือนเดิม เห็นที่ว่ามึงกับกู คงจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ กฎบ้านกฎเมืองมีเอาไว้ ไอ้อีผู้ใดก็แล้วแต่ ที่คิดจะฆ่าเจ้า มันผู้นั้น ต้องมีโทษถึงประหารชีวิต แต่กูจะเห็นซะว่าที่ผ่านมา มึงสร้างความดีเอาไว้มาก โทษตายกูจะเว้น แต่โทษเป็นมึงต้องรับ นับแต่นี้ต่อไป กูชเวลอง ขอขับไล่มึง ออกจากแผ่นดินพม่าเหนือไปซะ
หากแม้พระองค์ท่าน ขอบคุณครับ ยืนการว่าหม่อมฉันมินเยิงเป็นผู้ผิด หม่อมฉันก็จะไม่ขอแก้ตัวแม้แต่คำน้อย ขอกราบบาท ลาพระองค์ท่านไปตายเอาดาบหน้า หากแม้ชาติหน้ามีจริง ก็ขอให้ข้าบินเยิงได้เกิดมาเป็นบ่าว ให้พระองค์ได้เกิดมาเป็นนายเหมือนชาตินี้ด้วยเถิด เสมอยาน้องของพี่ คนอื่นจะด่าพี่สักร้อยคำพันคำ พี่ไม่สน พี่ไม่แคร์ ขอเพียงให้เจ้าได้รู้ความจริง ว่าพี่ไม่ได้ทำพี่ไม่รู้เรื่อง
ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ด้วย พระองค์ท่าน ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่พี่ แต่พี่จะทำร้ายพระองค์ พี่ทำได้ยังไง พี่มินยา
จำไว้น้องพี่ ผิดนี้พี่ไม่ได้สร้าง ดูแลตัวเองด้วย
ช้าก่อน
พระองค์เปลี่ยนใจ
มินเยอร์ ก่อนที่มึง จะย่างเท้าก้าวออกไป กูชเวลอง มีอะไรจะพูดกับมึงอีกสักนิด อดีตของมึง คือวีรบุรุษ
เชส
คนทั้งพม่าเหนือ ให้ความสรรเสริญยกย่อง เด็กเจอต้องยกมือไหว้ ผู้ใหญ่ยังต้องให้ความนับถือ แต่บัดนี้มันไม่ใช่ มึงคือกบฏ ที่คิดจะฆ่าเจ้า มึงจะระหกระเหินไปอยู่ที่ใด ก็คงจะมีแต่คนด่าว่าและสาปแช่ง วันนี้กูชเวลอง จึงอยากจะขอมอบทางเลือกให้กับมึง
อย่าเอ่ยคำนี้ฝ่าบาทได้โปรด
ว่ามึงจะอยู่
อย่า
หรือว่ามึงจะตาย มึงจงเลือกเอาเถอะ
เอ่ยคำนี้ฝ่าบาท
ว่ามึงจะตายอย่างราชสีห์ หรือมึงจะหนีเยี่ยงสุนัข
น้ำตาไหล ใจ สลด ชีวิต มันหมด เวลา เมื่อได้ฟัง ว่าจา หัวใจ คงข้า ฟุ้งซ่าน ไม่มีทาง หลีกเลี่ยง เมื่อสิ้นเสียง ประจา
ถ้าหากว่าเป็น แบบนี้ คงต้อง ตัดพี่ตัดน้อง มาลงผิด คิดพยอง แบบนี้คงต้องประหาร
โธไอ้คน ทรยศ ถึงคราว ต้องหมด ศักดิ์ศรี มึงไม่รู้จัก ชั่วดี กูไม่ปราณี สงสาร ไอ้ทหาร สันดานไพร อย่างมึง กูไม่ ต้องการ เราเคยได้สร้างความดี มาหลายปี หลายยุค เราเคยได้มีความสุข เราเคยสนุกสนาน เมื่อเขาไม่ ต้อนรับ ไอ้นายทัพ มินเยิง ต้องหมดชื่อ หมดเชิง ยอมให้เพลิง เผาผ่าน เราจะ
ไอ้มินเยิง กูอยู่เยี่ยงใดให้มึงอยู่เยี่ยงนั้น ถ้ากูตายเยี่ยงใด ให้มึงตายเยี่ยงนั้นไอ้มินเยิ
เราจะ
ง ฆ่าตัวเองสิมินเยิง
กระชากอาวุธ สุดแรง แล้วจ้วงแทง ให้มิด
ทำแบบนี้ทำไมฝ่าบาทตามหมอหลวงทำไมคะช่วยคนรักของผมฉันด้วยฝ่าบาทตามหมอหลวงเถอะ
ลมหายใจแผ่ว ทีละนิด ต้องจบ ชีวิต ทหาร ขอฝากศพ ของนพรัตน์ เอาไว้ ที่วัด ต้นตาล
หมดเวลาทำการแสดงครับท่านผู้ชม
ขอกราบขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับที่ได้จัดหาทีมงานนพรัตน์หอมทำการแสดง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆสถานที่แล้วก็ติดตามชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับ
ลิเก คืนนี้ ดีครบรถ ถึงกำหนด หมดเวลากราบญาติมิตร แฟนที่มา ตั้งตาหน้าเวที
ในค่ำคืนวันนี้ทีมงานบ้านไม้หอมท่านใดกล่าววาจาไม่สุภาพกราบขอประทานอภัย ท่านผู้ชมผู้มีเกียรติทุกๆท่านไว้ณสถานที่นี้ด้วยครับ
อย่าเจ็บ และอย่าจน ให้แฟนทุกคนจงโชคดี ขอบคุณครับชาวสระบุรี โอกาสมี